สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวขนมกระดาษนะครับนี่ครับ ขนมกระดาษครับ แบบจัมโบ้ นี่ของ Tesco Lotus เป็น paper นี่ เรามากินกันเลย ว้าวแผ่นก็ขาวๆอย่างนี้นะครับผม เราจะลองมาฉีกฟังเสียงครับ อืม น่าอร่อยครับ จะลองมากินเลยนะเราต้องพับเป็นอันเล็กๆก่อนนะ พร้อมแล้วครับหนึ่ง สองสาม อร่อยมาก โอ้ยอร่อยมากเลยครับ จริงๆ ขมมากบ๊ายบาย